ออกจากที่แคบสู่บ้านเดี่ยว 100 ตารางวา ที่เดอะวิลเลจ 7 คลาสซี่ คุ้มสุดแค่ไหนไปชมกันค่ะ ตัวโครงการตั้งอยู่ที่นิคมพัฒนาสาย 11 ซอย 5 ถึงซอย 6 เข้ามาแล้วจะเจอกับบ้านเดี่ยวกว้างขนาด 100 ตารางวา ด้วยพื้นที่ขนาดนี้สามารถต่อเติมเป็นห้องต่างๆ หรือจะทำเป็นมุมสวนปลูกต้นไม้ก็ตอบโจทย์ได้ทุกมุมเลยล่ะค่ะ แถมพื้นที่ใช้สอยก็ให้มาถึง 97.78 ตารางเมตร ทำให้ภายในดูกว้าง มีถึง 3 ห้องนอน สามารถเลือกปรับทำเป็นห้องนอน หรือห้องทำงาน ก็อยู่เป็นครอบครัวได้สบายเลยล่ะค่ะ ส่วนพื้นที่จอดรถกว้าง จะจอดรถกี่คันก็จอดได้สบายเลยล่ะค่ะ ตอนนี้ที่โครงการ The Village 7 Classy มีโปรโมชั่นและส่วนลดให้แบบจัดเต็มกับบ้านเดี่ยว 100 ตารางวา ในราคาเริ่มเพียง 2.59 ล้าน หากคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังสนใจ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ที่ Facebook LP Development หรือเข้ามาชมได้ที่โครงการทุกวันเลยนะคะ วันนี้ผิงผิงขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ